สวัสดีค่ะ พี่น้อง FC ที่น่ารักทุกท่านนะคะ อันนี้ก็เป็นเห็ดขมชุดที่ 4 ของเฮานะคะ พี่น้อง เห็ดขมกับเห็ดละโงกมันสิมักออกพร้อมกันค่ะ บ่ว่าทางใดก็ซ่างค่ะ พี่น้องลองสังเกตเบิ่ง คันเห็ดละโงกขึ้น เห็ดผึ้งขมก็ขึ้นค่ะ นี่ก็เป็นชุดที่ 4 นะคะ รอบนี้เย็นได้ประมาณ 30 โลค่ะพี่น้อง มีแม่กับน้องไปเก็บซอยนะคะ เพราะว่าเย็นแยกไปเก็บเห็ดไอ้ละโงกนะคะ นี่ค่ะ มีแม่กับน้องหมูน้อยชาแนล แล้วก็กุ๊กไก่ชาแนลไปเก็บนะคะ รอบนี้มีแต่ดอกสวยๆค่ะ นี่ค่ะ รอบนี้ดอกพอดีแกงเลยค่ะ แต่ว่าหมดแล้วนะคะพี่น้อง อันนี้ <laughs> มาลงให้ลูกค้าที่ว่าเพิ่นอยากเห็นงานนะคะ ให้เบิ่ง หมดแล้วนะคะ 30 โล ปิดรับออเดอร์แล้วนะคะ อันนี้ให้พี่น้องเบิ่งงานซื่อๆ รอบนี้พอดีคำนี่ค่ะ ล้างลวกเรียบร้อยพร้อมส่งค่ะ ไม่มีปลายทางนะคะ บางคนก็ยังกลัวเราโกงอยู่ เราทำเพจมาได้ YouTube มานานแล้วค่ะ เราไม่โกงลูกค้าแน่นอน เพราะว่าเราไม่หนีไปไหนค่ะ เรารัก FC นะคะ เพราะว่า FC ติดตามเรามานาน บ่ถิ่มบ่ป๋าพี่น้องไปไสค่ะ บ่กล้าโกงหรอกค่ะพี่น้องนะคะ ส่วนสิปั้นเพจมาได้ฮอดปานนี้ค่ะพี่น้อง ลากเลียดกันเลยทีเดียว สำหรับคลิปนี้เองกะขอโตก่อนนะคะ เอาเห็ดขมงามๆมาฝากให้พี่น้องเบิ่งซื่อๆค่ะ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เดี๋ยวสิมีชุดใหม่มาอีกอยู่ค่ะ ถ้าฝนมาก่อนค่ะพี่น้อง ไปแล้วค่ะพี่น้อง ด้วยรักจากใจนะจ๊ะ จุ๊บๆ